ที่เชิญชวนค่ะให้ผู้ที่สนใจร่วมผลงานออกแบบชุดราตรีที่จะให้น้องไดจินนิตานะคะสวมใส่ในรอบ Top Model ค่ะในการประกวด
ค่ะ
Miss World สองพันสิบหก นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะน้องไดพร้อมด้วยคุณสุพลวิเชียรฉาย รองกรรมการผู้จัดการบริษัท บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมหาชน พร้อมด้วยทีมงานกองประกวด Miss Thailand World สองพันสิบหก นะคะ ก็ไปช่วยกันคัดเลือกแบบชุดที่ส่งกันเข้ามากว่า หนึ่งร้อย ชุดค่ะ น้องไดบอกว่าค่อนข้างจะตัดสินยากเพราะว่าแต่ละชุดนี่ก็สวยมาก
ค่ะ
และบางชุดก็เป็นแนวที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ อยากรู้เลยค่ะว่าเป็นแนวไหน
อืม ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้ก็พอมีในใจไว้บ้างแล้วค่ะ
ค่ะ
ชุดที่ส่งเข้ามานี่มีหลากหลายสไตล์มากเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็มีไอเดียมีความคิดแตกต่างกัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือมีคนที่ส่งเข้ามามีหลากหลายวัยมากค่ะ ก็มีน้องๆเล็กๆถึง คนโตๆเลยค่ะ ก็มีเด็กหญิงค่ะ ซึ่งน่ารักมากค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ทุกคนส่งชุดมาประกวดค่ะ แต่ละชุดก็มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะแต่ก็ได้เลือกไว้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นชุดไหนยังไง
ค่ะ
ชุดที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ชุดสุดท้ายค่ะ จะประกาศผลในวันที่ สี่ สิงหาคมวันพฤหัสนี้แล้วนะคะ
อา
และจะให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยต้องมา present ผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ต่อหน้าคณะกรรมการอีกครั้งภายในวันที่
อ๋อ ค่ะ
สิบแปด สิงหาคมค่ะ แล้วก็จะประกาศผลผู้ชนะเลิศในวันนั้นเลยในวันที่ สิบแปด เลย ผู้ที่ชนะจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท โดย เมเรียต แกรนมอนค่ะ ผู้สนับสนุนและตัดเย็บชุดให้กับน้องไดนี่แหละค่ะ ไปอวดโฉมบนเวทีโลกในปลายปีนี้นะคะ และเมื่อช่วงเช้าค่ะ น้องได ก็ไปถ่ายภาพนิ่งนะคะ ที่จะใช้สำหรับเป็นภาพโปรไฟล์สำหรับการประกวดในเวที Miss World ค่ะ โดยมีทั้งชุดราตรียาวแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่การแต่งหน้าเลยทีเดียว
ค่ะ
ทีมงานนี่เตรียมชุดไว้ สี่ห้า ชุดด้วยกันค่ะ น้องไดบอกว่าก่อนหน้านี้เตรียมฟิตหุ่นมาเป็นอย่างดีเลย เพราะโอ้โหดูชุดเป็นไงคะ
<chuckles>
ต้องเรียกว่า
เล็กนิดเดียว <laughs>
<laughs> แล้วก็ต้องโชว์สรีระพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
น้องไดบอกไปเข้าฟิตเนส ออกกำลังกายอาทิตย์ละ หก ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าการประกวดเนี่ยใกล้เข้ามาทุกครั้งแล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ ส่วนบรรยากาศการถ่ายภาพโปรไฟล์เดี๋ยวก็จะเก็บภาพเต็มๆ
อืม ค่ะ
แบบสวยงามแล้วมาให้ชมกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ เราก็เห็นน้องเขาก็หุ่นดี๊ดี สวยนะ แต่ก็ยังคงต้องดูแล
ให้ฟิตและ firm
ค่ะ เราต้องดูน้องเป็นแรงบันดาลใจ
ตัวอย่าง <laughs>
<laughs> ค่ะ